กุ้งถังของเราเนี่ยคือจะไม่มีผงชูรสเลย แล้วก็ไม่มีน้ำตาลครับผมก็จะเลือกความหวานแทนน้ำตาลเนี่ยก็จะเป็นตัวข้าวโพดหวานแล้วก็เป็นมันญี่ปุ่น แล้วก็ตัวโรตีเองเนี่ยผมก็ทำแบบเป็นสูตรของเราเลย ซึ่งลูกค้าเนี่ยบอกว่าแบบอร่อยมากชอบมาก บางคนเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมือนผงกะหรี่หรือเปล่า บางคนเอ๊ะคล้ายๆแต่ก็ไม่ใช่เหมือนมัสมั่นหรือเปล่าก็คล้ายๆแต่ก็ไม่ใช่ มันบอกไม่ได้จริงๆครับ ต้องลองด้วยตัวเองครับผม สวัสดีครับผมมาร์คจิรพัฒน์นะครับทำธุรกิจร้านอาหารนะครับเป็นร้านกุ้งถังนั่นเองนะครับหรือว่าเจ้าชายกุ้งครับผมเกิดจากตอนนั้นก็เพิ่งเรียนจบมหาลัยมา ตอนนั้นก็ยังมีแบบถ่ายละครอยู่บ้างนะครับก็เป็นนักแสดงมาตั้งแต่แบบตอนเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะอยากหาอะไรที่แบบทำงานได้ประจำประจำอะไรอย่างเงี้ยครับมีรายได้ทุกวันก็ตอนนั้นก็นึกไม่ออกว่าจะทำอะไรดี ไปทำงานบริษัทก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเองเลย ตอนนั้นกุ้งถังดังมากครับก็เลยลองคิดค้นสูตรด้วยตัวเอง แล้วก็ผลปรากฏว่าลูกค้าเนี่ยให้ให้การตอบรับดีมากครับ ก็เลย ตอนนี้ก็เข้าปีที่สี่เรียบร้อยแล้วครับผมจริงๆเนี่ยอย่างที่ว่าครับคือของเราอ่ะเราขายอาหารทะเลครับก็คือที่สำคัญเนี่ยของต้องสดก่อนครับอย่างกุ้งเหล่านี้คือผมเป็นคนซื้อเองทุกวันทุกอย่างตลาดเราจ่ายเองทุกวันเนี่ยก็จะดูจากกุ้งก็คือของเราจะสดใหม่แล้วก็ตัวใหญ่เราชอบแบบไหนเราให้ลูกค้าแบบนั้นครับแล้วก็ของเราเนี่ยคือจะไม่มีผงชูรสเลย แล้วก็ไม่มีน้ำตาลครับผมก็จะเลือกความหวานแทนน้ำตาลเนี่ยก็จะเป็นตัวข้าวโพดหวานแล้วก็เป็นมันญี่ปุ่น เชื่อว่าแบบคนไทยเนี่ยก็ยังมีความรู้สึกว่าชอบรสชาติหวานหรือว่าความกลมกล่อมของอาหารอยู่ดีครับผมแล้วก็ตัวโรตีเองเนี่ยผมก็ทำแบบเป็นเป็นสูตรของเราเลย ซึ่งลูกค้าเนี่ยบอกว่าแบบอร่อยมากชอบมาก บางคนเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมือนแบบ ผงกะหรี่หรือเปล่าบางคนเอ๊ะคล้ายๆแต่ก็ไม่ใช่เหมือนมัสมั่นหรือเปล่าก็คล้ายๆแต่ก็ไม่ใช่พะแนงหรือเปล่า ก็กึ่งๆทีเนี้ยมันบอกไม่ได้จริงๆครับมันบอกไม่ได้ว่ารสชาติเป็นยังไงต้องลองด้วยตัวเองครับผมที่ร้านนะครับก็จะมีไซส์ S นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทไซส์ M สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ไซส์ L สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ไซส์ เอ็กซ์ แอล หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับอย่างถ้าไซส์ S ก็เหมาะสำหรับประมาณ หนึ่งถึงสอง ท่านอ่าไซส์ medium ก็ สองถึงสาม ท่านไซส์ L สี่ถึงห้า ท่านแล้วก็ เอ็กซ์ แอล หกถึงเจ็ด ท่านครับผมทุกอย่างมาตรฐานเดียวกันครับขึ้นอยู่กับขนาดมากกว่าครับใช่คือเราอย่างที่บอกว่าเราไม่มีการแบ่งระดับว่าเฮ้ยคุณสั่งไซส์เล็กแล้วคุณจะได้สินค้าที่ที่ที่ไม่ดีกว่าหรือที่ด้อยกว่าไม่เลยครับทุกคนได้กินของดีเท่ากันและเหมือนกันหมดแล้วก็ออกมาจากความตั้งใจทุกกระทะเท่ากันหมดใช่ครับผม
ช่วงโควิดสองปีที่ผ่านมาเนี่ยผลกระทบเยอะไหมคะ
ครับผม กระทบนะกระทบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าก็ไม่ค่อยอยากออกจากบ้านแต่ว่าอย่างที่บอกเราก็มีการแบบทำกลับบ้านให้ลูกค้านี่ครับแล้วก็รสชาติก็คืออร่อยเหมือนเดิมผมเชื่อว่าเนอะการทำธุรกิจแบบนี้ถ้าทำเราทำด้วยความรักนะฮะผมว่ายังไงลูกค้าไม่ทิ้งเราแน่นอนเพราะว่าลูกค้าเขาก็ รับรู้ได้ถึงสิ่งที่เราตั้งใจทำให้เขาเนี่ยมันเหมือนงานศิลปะครับเหมือนเราวาดรูปฝากถึงลูกค้าเก่านะครับต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดไม่มีพวกคุณนะฮะก็คงยังไม่มีผมในวันนี้นะฮะก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่รักเราแล้วก็ให้ความสนับสนุนของเราตลอดลูกค้าใหม่ที่ยังไม่ได้ลองทานเนี่ยจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าผมเชื่อนะว่ากุ้งถังเนี่ยหลายๆคนยังไม่รู้จักแล้วก็ยังไม่ได้ลองทานนะครับอยากให้ลองเปิดใจนะฮะมาลองที่ร้าน Princeshrimp กุ้งกระทะนะครับที่ตลาดฟู้ดวิลล่าราชพฤกษ์นะครับอยู่ตรงนี้เลยทางเข้าเลยครับเจอง่ายๆพ่อค้าน่ารักแน่นอนครับก็บริการเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เปิดตั้งแต่สี่โมงครึ่งจนถึงประมาณสามทุ่มก็จะมีสั่งใน Delivery ด้วยครับมีทาง Grab ทาง Robinhood แล้วก็ ไลน์ แมน ศูนย์ เก้า แปด สาม หก เก้า เก้า สอง หก สอง ครับสามารถโทรมาจองล่วงหน้าได้หรือว่าแบบพี่จะเข้ามากี่โมงเนี้ยจะได้เตรียมต้อนรับได้อย่างถูกต้องครับผมครับผมนอกจากกุ้งกระทะของเรานะครับที่ได้แนะนำไปนะฮะก็ตอนนี้ผมมีทำของฝากนะครับเป็นของฝากพรีเมียมเปี๊ยะมงคลนะครับก็จะเป็นตัวขนมเปี๊ยะนั่นเองนะครับก็จะมีหลากหลายไส้เลยนะครับนี่มีทั้งหมด สิบสอง ไส้ สิบสอง ความมงคลนะครับก็มีแบรนด์น้องใหม่นะครับเป็นนี่เลยนะครับปลาร้าบองนะครับนี่สูตรเจ๊เทยนะครับต้องลองฮะอันนี้คือไม่เหม็นเลยสามารถเข้าไปดูในเพจได้นะครับเจ๊เทย Official นะครับเดี๋ยวจะขึ้นทางด้านล่างนี้ไว้ให้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวขึ้นลิงก์ตัวเปี๊ยะมงคลไว้ให้ด้วยครับผม